ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ลงไปผัดให้หอมนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดค่ะ แต่งสีหมูนิดนึงนะคะ ด้วยซีอิ๊วดำหวานนิดเดียวค่ะ เอาแค่ มีสีนะ เนี่ยเอาแค่สีสวยค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ตัวส้มแขกลงไป ตามด้วยฟักเลยค่ะ หัวกะทิใส่ไปค่ะ ปรุงรสนะคะด้วย น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำกะปินะคะ ที่เราละลายไว้แล้ว ชิมรสชาติดูนะคะว่า เราชอบประมาณไหนนะคะ รสชาติควรจะเค็มๆมันๆหวานนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ผัดไปนะคะ จนกระทั่งตัว ฟักของเรานิ่มค่ะ หาฝาหม้อมาปิดเอาไว้สักครู่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำงวดอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยตักขึ้น สุดท้ายนะคะก็จะใส่พริกค่ะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะ อันนี้ปู้จะใส่ไปประมาณสัก1ช้อน 1ช้อนพูนๆค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ น้ำงวดลงประมาณนี้ก็พอค่ะ จะได้วิทน้ำราดข้าวนะคะ